อันนี้เป็นอะไรวะ อันนี้เป็นสมเสร็จนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเที่ยวชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ อยู่ที่โคราช โอ้ยชลบุรีค่ะ อันนี้เป็นจระเข้นะคะ คอกโคไดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมเสร็จนะคะ เป็นคู่ผัวเมียภรรยานะคะกำลังกินหญ้านะคะ อย่างอร่อยอร่อย แล้วก็มีฉากหลังด้วยนะคะ ลิงกังค่ะ ว้ายบนหัวฉันก็มีดูสิ <laughs> นางนางมาทำหน้าอะไรอยู่ อันนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์นะคะ อันนี้จะเป็นเม่นนะคะ เดี๋ยวพาดูเม่นค่ะ
กูหาหมองทิ้งขยะกัน
ไม่สลัดขนให้เจ้าดีวะ
อันนี้เป็นตัวเม่นนะคะ
งามให้อาหารสัตว์
นี่ค่ะ บรรยากาศภายในสวนสัตว์
มันไม่สลัด มีแต่คนวิ่งตามตูดมัน
อันนี้ก็จะเป็นค้างคาวนะคะ ดูสิมันส่องเรา
ครับ
ตัวอื่นมันนอนเนี่ย
มันนอนนะคะ
เดี๋ยวจะบอกเขาให้ดอกเดี๋ยวหอนบ้านกันเด้อ
อันนี้ก็จะเป็นค้างคาวนะคะ นอนกลางวันนะคะ
จ้ามาเที่ยว จ้า
นี่ค่ะ
น้ำไหลน้ำ มันลาดตัวใส่
นี่ก็จะพาดูน้องช้างนะคะ อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรีค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนช้างนะคะ แต่ว่าจะให้ดูให้หมดก็คงไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าสถานที่กว้างแล้วก็แดดร้อนมาก ก็จะให้ดูเป็นสัดส่วนไปนะคะ น้องช้างตัวโตมากค่ะ อ้วนด้วยค่ะ อ้วนมาก นี่ค่ะ บรรยากาศภายในสวนสัตว์นะคะ อันนี้ก็กำกำลังกินหญ้านะคะ ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็จะซื้ออาหารแล้วก็เอาให้นะคะ เป็นหญ้านะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกจากมุมนี้เราก็จะพาไปดูอีกเป็นเป็นโซนใหม่นะคะ ว่าจะไปดูสัตว์ตัวไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นพลายนะคะ งาสวยมากนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสีดอ อ้วนมากค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนช้างนะคะ เดี๋ยวสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ พบเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ